รัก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 
โอ้ยอะไรเนี่ย
นะพาไปเที่ยวหน่อยสิ
โอ้ นี่อะไรเนี่ยฮะเห็นพี่เป็นไกด์หรือไง
เปล่า เห็นว่าเป็นเจ้าบ้านต่างหาก แต่เข้าใจนะถ้า เหนื่อยๆง่วงๆก็พักผ่อนก็ได้ จริงอ่ะ อากาศที่นี่ตอนนี้เนี่ยโห ก็น่านอนจริงๆแหละ
แล้วจะกลับเมื่อไหร่หรอ
ถามแบบนี้นี่ เหมือนอยากไล่ให้กลับไปเร็วๆเลยอะ
เปล่าแค่ลองถามดู
เอ๊ะ ผมได้บอกพี่รถยังนะว่า งานผมได้รับเลือกให้ไปโชว์ในงาน World Street Photograph ด้วย ที่มันจะมีพวกศิลปินดังๆเนี่ยเขามาโชว์กันเยอะเลยนะ แต่ว่างานผมอาจจะได้เป็นแค่ในแบบ หมวดของมือสมัครเล่นอะไรเงี้ย
เหรอ ก็ดีดีแล้วงานมีเมื่อไหร่ล่ะ
ก็วันศุกร์นี้ก็ต้องกลับไปเตรียมงานแล้ว ก็เลยอาจจะอยู่นี่ได้ถึงแค่พรุ่งนี้เย็นหรือว่ามะรืนเช้าอะไรเงี้ย
อืม
แล้วพี่รถจะกลับมาไหนอะ
ก็ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะพี่เองก็อาจจะอยู่อีกยาวอ่ะ
แล้ว งานอ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ก็ที่รับมาแล้วเนี่ยทำเสร็จหมดแล้ว
แล้วไม่รับงานเพิ่มเหรอ
ก็คิดอยู่นะ โอเคก็ได้ ตกลงจะไปเที่ยวไหนล่ะ
พูดเหมือนจะพาไปเลย
ก็จะพาไปไงอยากไปไหนล่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าแถวนี้เขามีอะไรน่าเที่ยวบ้างอ่ะแนะนำหน่อยสิ
อืม
อิจฉาคนอยู่บ้านนอกนะเนี่ย มีป่าให้เดินด้วย หรือผมย้ายมาอยู่ที่นี่เลยดีเนาะ
คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองมาตลอดอย่างพัดน่ะเหรอจะมาอยู่ที่นี่ อยู่ไม่ได้หรอก
เฮ้ยดูถูกไปเปล่า
เฮ้ยไม่ได้ดูถูก แต่พี่พูดจริง พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมคนเมืองนี่ชอบคิดจังเลยว่าอยู่บ้านนอกนี่มันสบายสบายกันนักนะ
แล้วมันไม่สบายตรงไหนอะ อากาศก็ดีรถก็ไม่ติดอีกต่างหาก
มันก็ไม่ใช่ว่าอากาศมันจะดีตลอดนะลองคิดถึงตอนหน้าร้อนดูสินี่อากาศร้อนมากเลยนะไม่เหมือนในเมืองมีแอร์มีห้างสบายจะตายยิ่งตอนหน้าร้อนที่นี่นะเขาเผาป่าเผาไม้เนี่ยควันเยอะมากเยอะสุดๆอันตรายยิ่งกว่ามลพิษอีกนะ แล้วรถเนี่ยโอเคถึงรถที่นี่ไม่ติดก็จริงแต่ที่เนี่ย ขนส่งก็ไม่ดีไม่สะดวกสบายถนนหนทางนี่ก็แย่มากยิ่งคนที่ไม่มีรถเนี่ยนะโอ้โหเป็นอัมพาตไม่ต้องเดินทางไปไหนกันพอดีอ่ะ
แหมพี่รถกันนะอยู่กรุงเทพก็ด่ากรุงเทพ อยู่บ้านนอกยังก็ด่าบ้านนอกอีก
ก็ได้ไงอ่ะก็ คนกรุงเทพจะมาที่นี่ทั้งทีเขาก็มาอยู่แต่แบบรีสอร์ทดีๆโรงแรมดีๆไม่ได้ออกมาใช้ชีวิตจริงๆแบบนี้นี่เขาจะไปรู้อะไรจะมานั่งมโนว่าโอ้โหบ้านนอกดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ถูกหรอกนะ
มันก็แล้วแต่มุมมองด้วยหรือเปล่า ถ้าคนคิดบวกเนี่ยอยู่ที่ไหนก็โอเคดีไปหมด ถ้าคนคิดลบอยู่ที่ไหนมันก็ไม่สบายใจหรอกผมว่านะ
อ๋อ คือจะบอกว่าพี่เนี่ยเป็นคนคิดลบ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 ซะงั้นหึ พาร์ทเนี่ยนะ ใช้ชีวิตแบบคิดบวกจนไม่รู้ว่าอะไรมันคือการใช้ชีวิตจริงๆแล้วรู้ป่ะฮะ
ก็ ผมว่าผมกับพี่ก็เหมาะสมกันดีนะ ผมคิดบวกพี่คิดลบไง อยู่ตรงกลางพอดีเลย โอ้ย ตรงนู้นสวยมากเลยมานี่มานี่ เร็วเร็วเร็ว
คุณชิดเชื้อคะ คนที่คุณชิดเชื้อนัดไว้มาถึงแล้วค่ะ
ให้เขาไปเจอผมที่ห้องเลย
ค่ะ
พูดตามตรงนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีเงินมาให้นุชในเวลานี้เลยครับ หรือแม้กระทั่งว่าจะแบ่งจ่ายเป็นงวดๆเนี่ย ผมก็ยังรับปากไม่ได้เลย
ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ไหมล่ะครับ พอดีว่ามีบริษัทสตาร์ทอัพอยู่เจ้าหนึ่งเขาสนใจอยากจะซื้อที่ตรงนี้มาทำออฟฟิศ เขาให้ราคาสูงพอสมควรเลยนะครับ คุณสนใจจะขายไหมล่ะ
แต่นั่นหมายความว่า ผมจะต้องเสียแกลเลอรี่นี้
ถ้าไม่อย่างนั้น ก็คงต้องรบกวนให้คุณชิดเชื้อ ช่วยซื้อหุ้นของคุณนุชไปแล้วล่ะครับ หรือไม่ ก็อาจจะหาคนอื่นมาซื้อแทนก็ได้แต่ผมว่ายากครับ เพราะว่าคงไม่มีใครอยากจะมาลงทุนกับแกลเลอรี่ศิลปะแบบนี้หรอก เพราะมันไม่ค่อยมีกำไรนะครับ ถ้าอย่างนั้น ผมจะติดต่อกลับมาใหม่แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
มีแกลเลอรี่กลางเมืองแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็เป็นทางเลือกให้กับคนที่เขาเบื่อห้างสรรพสินค้า แต่ก็ไม่อยากไปเดินเล่นร้อนๆตามสวนสาธารณะ ชอบงานศิลปะเหมือนกันแหละครับ
ครับ
จริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องศิลปะเท่าไหร่นะครับ เพิ่งมาสนใจระยะหลังๆเนี่ย พอเลิกงานแล้วเครียดๆมาเดินดูภาพเงียบๆแบบนี้มันทำให้ มีสมาธิมากขึ้นนะครับ
ชอบแนวคิวบิซึมเหรอครับ
โทษนะครับอันนี้เรียกแนวอะไรนะครับ
คิวบิซึมนะครับ เป็นศิลปะแนวที่หลุดไปจากศิลปะแบบเดิมๆนะครับ แนวนี้จะค้นหาความงามจากโครงสร้างของรูปทรงมากกว่าที่จะ ค้นหาความงามตามธรรมชาตินะครับ
ไม่ทราบคุณทำงานด้านไหนนะครับ
ทำไมล่ะครับ
ไม่มีอะไรครับผมเห็นคุณมีความรู้ด้านศิลปะนะครับ
อ๋อ ผมเป็นอาจารย์สอนศิลปะนะครับ
อ๋อ ดีนะครับได้ทำงานที่ตัวเองชอบ ผมทำงานทางด้านการเงินนะครับบอกตรงๆเลยนะครับเพื่อนฝูงที่ชอบทางแนวๆนี้ไม่มีเลยครับ นี่แค่ชวนนะครับนอกจากยังไม่มาแล้วยังหาว่าผมเป็นตัวประหลาดด้วยซ้ำ
ไม่แปลกหรอกครับ เพราะว่าขนาดแกลเลอรี่นี่ตั้งอยู่กลางเมือง ยังไม่ค่อยมีคนจะมาดูเลยฮะ อย่าว่าแต่จะซื้อเลย
ผมว่าเจ้าของคงรวยอยู่แล้วนะครับเพราะไม่งั้นคงไม่ตั้งแกลเลอรี่กลางทำเลทองแบบนี้แหละครับ
ถ้าอย่างนั้นตามสบายนะครับผมขอตัวก่อน
ครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ครับ คุณชอุ่ม
ค่ะ นี่ใครคะ
คุณ จำผมได้ไหมครับ คนที่คุณเคยช่วยชีวิตไว้นะครับ
ทำบ้าอะไรเนี่ย
<laughs> ปลดปล่อยงั้นปลดปล่อยฮะ ลองดิพี่รถ สักทีหนึ่ง แหม ถ้ากลับมาพักผ่อนที่บ้านทั้งทีเนี่ย แทนที่จะผ่อนคลายสักหน่อย ทำไมทำหน้าเหมือนแบกโลกไว้งั้นน่ะ มีอะไรอ่ะ พี่คุยกับผมได้นะ เราสัญญากันแล้วนี่ว่าจะไม่ปิดบังอะไรกันอ่ะ
สัญญาตอนไหนอะ พี่ไม่เห็นจำได้เลย
ตอนนี้แหละ
แม่พี่ก็จะให้พี่อยู่ที่เนี่ยดูแลลูก
แต่อยู่กรุงเทพพี่ก็ดูแลลูกได้นี่
จริงเหรอ ก็ได้ แต่มันก็ไม่ดีเท่ากับอยู่ดูแลลูกที่นี่ป่ะ
แล้ว พี่คิดยังไงอ่ะ
แล้วพี่ควรจะต้องทำยังไงอะ เลือกหน้าที่แม่ แล้วก็อยู่ดูแลลูกที่นี่ แล้วก็ทิ้งชีวิตของตัวเองไปซะ หรือว่า พี่ควรจะเลือกชีวิตของตัวเอง แต่ก็จะต้องทิ้งลูกไปอย่างนั้นเหรอ
พี่รถผมว่า บางทีพี่ การที่พี่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอะ มันอาจจะไม่ได้หมายความว่าพี่ต้องทิ้งอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะ
จริงเหรอพัด
ก็ อยู่ที่ไหนพี่ก็ยังวาดรูปได้นี่ใช่ไหม
แปลว่าพัดอยากให้พี่อยู่ที่นี่ใช่ไหม
ไหนพี่รถลองหันมานี่ สวยมากเลยอ่ะ ขอถ่ายรูปให้หน่อยนะแป๊บนึง
พัด พัดจะไปไหนอะ
พัดจะไปต่างจังหวัดครับ
แล้วทำไม ปุบปับไปอะแล้วพัดจะไปกับใคร
พัดจะไปหาพี่รถครับ
พัด
พี่ออน พัดรักพี่ออนนะครับ แล้วก็จะไม่มีวันเปลี่ยนด้วย แต่ตอนเนี้ย พัดต้องไปจริงๆ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณ
คือพยายามแล้วนะคะแต่จิตใจมันไม่สงบเลยอะค่ะ
เมื่อมันคิดก็อย่าไปตามความคิดสิคะ เดี๋ยวมันก็ดับไปเองค่ะ
พัดว่าถ้าพี่ตกลงไปพี่จะตายป่ะ
โอ้ ไม่น่าเหลือนะเนี่ย
แต่ที่รถแต่งงานกับพี่เนี่ย รู้อะไรไหมเพราะอะไร ก็เพราะว่ารถรักพี่ไง แล้วรถก็รู้ด้วยว่าพี่รักรถมาก เรารู้กันว่าเรารักกันสองคนแค่นี้มันก็พอแล้วไม่ใช่หรอ
รถรู้เลยไหม ว่าความสุขที่สุดของพี่คืออะไร คือการที่มีครอบครัวที่มีฐานะมั่นคง แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยมันต้องอดทนแล้วก็ขยัน ทนหน่อยนะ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 ทนหน่อยนะรู้ไหม พี่ไม่มีเงินหรอกรถ
อ้าว แล้วไอ้โบนัสที่พี่ได้จากต้นปีล่ะ ยังไงพี่
พี่เอาไปซื้อกองทุนหมดแล้วล่ะรถก็ถ้าพี่บอกรถก็ไม่เคยสนใจอยู่แล้วนี่ไอ้เรื่องเก็บเงินเก็บทองอะรถสนใจแต่เรื่องใช้เงินรถรู้ไหม
พี่ที พี่พูดอย่างนี้ได้ยังไงอะ ค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยมันก็เป็นเงินเดือนของรถนะ รถเคยเรียกร้องอะไรจากพี่ไหมอะ
ที่พี่ทำนี่คือวางแผนระยะยาวให้กับครอบครัวของเรานะ ไม่ใช่มีเงินก็ใช้ใช้ใช้ไปให้หมดอย่างเงี้ยแล้วอนาคตเราจะทำยังไง
เฮ้ยอย่าเรื่องวะ
โอ๊ยเหม็นก็เหม็นเกรงใจกันบ้างดิ
เฮ้ยนี่มันบ้านกูกูทำอะไรก็เรื่องของกูมึงแค่คนอยู่อาศัยมึงอย่าพูดมากนะอีรถผู้หญิงอย่างมึงได้กูเป็นผัวก็ดีแค่ไหนนะอีรถกูจะบอกมึงให้นะว่ามึงอะอย่ามันมากนะถ้ามึง มากเนี่ยกูจะเฉดหัวมึงออกไปจากบ้านกูเลย มึงทำอย่างนี้กับกูได้ยังไงกูเป็นผัวมึงนะเว้ย
กู ยังไปก่อนนะ รถถามว่าลูกอยู่ไหนฮะ
เฮ้ยรถ เฮ้ย เฮ้ย
ต่อให้กูตายจนกูต้องคลานมาคุยกับมึงกูก็ต้องรู้ให้ได้ว่าลูกกูอยู่ไหน
มึงอย่าปากดีให้มันมากนะไอ้รถถ้าไม่งั้นน่ะ มึงจะไม่มีวันเจอลูกเองเว้ย
แล้วทำไมเราไม่กลับมาอยู่ด้วยกันนะรถกลับมาแก้ปัญหาที่เราเคยก่อไว้อะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ไม่ได้อะรถ
พี่คิดอะไรอยู่อ่ะ
พี่กำลังคิดถึงวันตายของตัวเองอยู่
พี่รถ
มันก็จริงไม่ใช่เหรอพัด พี่ก็จะหลุดพ้นจากพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่สามารถมาผูกมัดชีวิตพี่ได้อีกต่อไปอ่ะ
นี่ ผมอยู่ข้างพี่เสมอนะครับ พี่รถต้องไม่ทิ้งผมไปไหนนะ
<laughs>